เก๋าดิจิทัล 4.0 สนับสนุนโดย
อายุที่เพิ่มมากขึ้นจะเกิดความเปลี่ยนแปลงของร่างกายในหลายด้าน อย่างแรกเป็นเรื่องของระบบการเผาผลาญที่ลดลง เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารตามใจปากอาจส่งผลให้น้ำหนักพุ่งขึ้นโดยไม่รู้ตัว และก่อปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆตามมา วันนี้เก๋าดิจิทัล 4.0 มีแอปพลิเคชันดีๆ ที่รวบรวมสูตรอาหารต่างๆ และอาหารเพื่อสุขภาพของคนวัยเก๋ามาฝากกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล หรือหมอกอล์ฟกลับมาพบกับคุณผู้ชมวัยเก๋าอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมมีแอปพลิเคชันดีๆ เกี่ยวกับสูตรอาหารที่ง่าย และทำให้สุขภาพดีมาฝากกันครับ ซึ่งนั่นก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Cookbook Recipe หรือชื่อภาษาไทยว่าสูตรตำราครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับจะรวบรวมสูตรอาหารจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ที่เดียวกันเลยครับ น่าสนใจไหมล่ะครับ ถ้าน่าสนใจแบบนี้เราไปทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันนี้กันเลยครับ รูปแบบของแอปพลิเคชัน Cookbook Recipe เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมสูตรทำอาหารไว้ครบวงจรที่สุด ตัวแอปสามารถรองรับภาษาได้มากถึง 20 ภาษา ซึ่งหนึ่งในนั้นมีภาษาไทยรวมอยู่ด้วย ภายในแอปจะแบ่งหมวดหมู่อาหารเป็น 5 หมวดใหญ่ ๆ ด้วยกัน คือ อาหารไทย อาหารในไมโครเวฟ เบเกอรี่ ขนมไทย และอาหารเช้า นอกจาก 5 หมวดใหญ่นี้แล้ว ยังประกอบไปด้วยหมวดย่อยๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับไข่ สุขภาพ อาหารจานด่วน อาหารลดน้ำหนัก อาหารไทย อาหารขบเคี้ยว อาหารตะวันตก อาหารมังสวิรัติ เครื่องดื่ม และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับ เรียกได้ว่ารวมสูตรอาหารจากทั่วทุกมุมโลกไว้ในแอปเดียวจริงๆครับ แถมยังดาวน์โหลดง่ายใช้งานสะดวกไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดครับ การใช้งานตัวแอปถือเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ เพราะตัวแอปพลิเคชันถูกออกแบบมาให้เรียบง่าย สบายตา มีการแบ่งสัดส่วนชัดเจน อยากจะทำอาหารแบบไหน ก็สามารถค้นหาสูตรอาหารนั้นๆ ได้อย่างง่ายดาย หรือถ้ายังไม่มีรายการอาหารในใจ ก็สามารถค้นหารายการอาหารจากหมวดอาหารใหญ่ ๆ ได้ และแอปพลิเคชันนี้ยังสามารถเลือกรายการวัตถุดิบไว้สำหรับไปจ่ายตลาด โดยกดเลือกรายการเหล่านั้นจากในรายการอาหารที่ต้องทำได้เลย เช่น ไข่ไก่ กุ้งสด หรือพริกไทย เราสามารถกดเลือกของเหล่านี้ไว้ในรายการ เพื่อใช้ดูตอนออกไปซื้อของได้อีกด้วย แอปนี้จะทำให้คนที่อยากทำอาหารแต่ไม่มีความรู้ในเรื่องของอาหารเลย สามารถทำอาหารได้ง่ายขึ้น เพราะคำอธิบายที่ละเอียดยิบ รวมถึงการจัดทำรายการของซื้อของขายที่ดูไม่ยุ่งยาก แถมยังทำให้วัยเก๋าสนุกสนานกับการทำอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ
ผู้สูงอายุมักมีความต้องการปริมาณอาหารลดลงจากวัยหนุ่มสาว แต่จำเป็นต้องได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอเช่นกัน เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและสร้างความต้านทานโรค งั้นเรามาดูกันค่ะว่าผู้สูงอายุควรรับประทานอะไรกันบ้างในแต่ละวัน โปรตีนคุณภาพ หรืออาหารจำพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ นม ไข่ และถั่วเมล็ดแห้ง จะให้สารอาหารที่เรียกว่าโปรตีน ผู้สูงอายุจำเป็นต้องได้รับโปรตีนให้เพียงพอ เพื่อช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย โดยใน 1 วัน ผู้สูงอายุควรได้รับโปรตีน 1 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมค่ะ ผู้สูงอายุควรรับประทานอาหารพวกใยอาหารมากขึ้น เช่น ข้าวซ้อมมือ ถั่วต่างๆ ผักและผลไม้ เพื่อช่วยป้องกันอาการท้องผูก และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ แถมยังลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งของลำไส้ใหญ่ลงได้อีกด้วยล่ะค่ะ
และครั้งหน้าผมยังมีแอปพลิเคชันดีๆ ที่ตอบโจทย์วัยเก๋ายุคดิจิทัล 4.0 มาฝากกันอีกนะครับ ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋าดิจิทัล 4.0 ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋าดิจิทัล 4.0 หรือที่ YouTube เก๋าดิจิทัล 4.0 นะคะ